สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้พบกับครูประจวบเข็มทองในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์วิชาพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สาระการเรียนที่ สาม การเคลื่อนไหวการออกกำลังกายการเล่นเกม กีฬาไทยกีฬาสากล หน่วยการเรียนที่ สาม การพัฒนาทักษะทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย เรื่องการม้วนหลัง พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยครับนักเรียนครับ ยืดหยุ่นขั้นพื้นฐาน ยืดหยุ่นเป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกาย ที่ต้องใช้ทักษะหลายด้าน เช่น ความอ่อนตัว การทรงตัว ความแข็งแรง ความอดทน และการทำงานที่สัมพันธ์กันของอวัยวะ นอกจากนี้ การฝึกยืดหยุ่นยังเป็นพื้นฐานของการเล่นกีฬายิมนาสติกอีกด้วย ก่อนการฝึกยืดหยุ่นขั้นพื้นฐาน นักเรียน ควรอบอุ่นร่างกาย เพื่อเตรียมกล้ามเนื้อ ห้าถึงสิบ นาทีครับ ม้วนหลัง ม้วนหลังคืออะไร ม้วนหลังคือการเคลื่อนไหวร่างกาย ที่ต้องถ่ายน้ำหนักตัวไปไปข้างหลัง วิธีปฏิบัติ หนึ่ง นั่งบนปลายเท้า เท้าชิด เขย่งเท้าให้ส้นเท้าเปิด งอแขน ยกฝ่ามือหงายขึ้น นิ้วหัวแม่มืออยู่ข้างหู สอง ก้มหน้า คางชิดอก เอนตัวไปข้างหลัง เมื่อมือสัมผัสพื้นเบาะ ให้ใช้ฝ่ามือดันพื้นส่งตัวให้ม้วนไปข้างหลัง สาม ให้สะโพกหลัง และส่วนท้ายทอยแตะพื้นต่อเนื่องตามลำดับ สี่ เมื่อฝ่าเท้าสัมผัสพื้น ให้ทรงตัวนั่งในท่ายองๆ ห้า ให้แขนทั้งสองเหยียดไปข้างหลัง ลุกขึ้นยืน คุณครูมีรูปภาพประกอบ หนึ่ง เห็นไหมครับ สอง สาม สี่ และห้า อันนี้คือขั้นตอนการปฏิบัติการทำท่าม้วนหลัง นักเรียนครับ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างจากคลิปวิดีโอ การฝึกทักษะการม้วนหลัง และนักเรียนสามารถปฏิบัติตามได้เลยนะครับ
ครับ
พบกันใหม่ครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ